ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเล่าค่ะ
คันปากอยากเล่าคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะโอ๊ยเมื่อวานพี่ขวัญไลน์มาบอกเซลล์
ว่าไงแม่
ขอบคุณรายการเรามาก
ค่ะทำไมหรอ
ขอบคุณทุกคนเลยโซโซโน ลูกค้าจากสวีเดนเยอรมันอังกฤษออสเตรียสั่งเยอะมากพี่ขวัญส่งหมดนะครับ
โอ้ โห ที่เมืองนอกอะนะแม่
เพราะว่ามันมีลูกค้าลูกค้าเพื่อนพี่เต๋าคนนี้เขาเปิดคลินิกแล้วก็เขาดูรายการเขาดูที่ต่างประเทศเขาเขาเขาโทรไปสั่ง
ค่ะ ค่ะ อุ๊ยเหรอ
เขาโทรมาสั่งแล้วก็พี่ขวัญก็ไปส่งเขาบอกว่าเขาซื้อกันเยอะมากแล้วพี่ขวัญตอนนี้ลูกค้าตลาดต่างประเทศส่งกันเยอะมากเลย
โห อุ๊ยจริงดิแล้วก็ส่งง่ายด้วยใช่ไหมแม่
ส่งง่ายค่ะเขาเขาสั่ง
ถึงเร็วเนาะ
ส่งเร็วค่ะเขาสั่งกันเยอะด้วยเพราะว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเขากินอาหารเนี่ยนมเนยเนาะ
อุ๊ยเลิศจัง อื
นมเนยไขมันแล้วก็คนไทยที่นั่นเนี่ยเขาไม่อยากจะอ้วนเหมือนฝรั่ง
ม ค่ะ อ๋อ
เขาอยากจะให้มีรูปร่างที่ดีแล้วเขาชอบออกกำลังกายกันแล้วเขาบอกว่ากินแล้วเนี่ยมันมี
ค่ะ
L-Carnitine มันกินแล้วมันเร่งการเผาผลาญ
อ๋อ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  เบิร์น
อันนี้พี่ขวัญโทรมาบอกมาไลน์มาบอกเซลล์นะฮะแล้วก็เซลล์ส่งข้อความที่พี่ขวัญมามาให้พี่เต๋าเลยนะฮะ
ส่วนตัวเลยเนาะ อุ๊ยดีอ่ะ
เพราะว่าเราเขาซื้อเนี่ยเขาซื้อเป็นล็อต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 ใหญ่เขาไม่ได้สนใจโปรโมชั่นนะฮะเพราะที่นั่นเขาเขาก็ซื้อเป็นล็อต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 เลยแล้วก็ส่งตอนนี้ส่งทั่วยุโรปแล้วนะฮะ
ค่ะ โอ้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 
ใคร อยากจะได้โซโซโน่เนี่ยพี่เต๋าบอกไว้ก่อนเลยนะว่าหนึ่งกล่องพี่ฝันพี่ขวัญเขาก็ขายนะฮะเขาส่งนะฮะสองกล่องเขาก็ส่งแต่ว่าเวลาคนเราทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วมันมันรู้สึกดีขึ้นดีขึ้นเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
เราต้องทานอย่างต่อเนื่อง
ถูกแม่
ขาดไปวันสองวันเรารู้สึกหงุดหงิดเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มีโปรพิเศษแล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยสามกล่องเป็นยังไงบ้างฮะ
ใช่ใช่ สามกล่องเนี่ยคุ้มมากเลยเขาลดให้พิเศษจากปกตินะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท วันนี้ลดให้เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจรีบโทรเลยค่ะ ก่อนที่ของจะหมดนะคะ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า หก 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 เก้า ย้ำค่ะ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า หก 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 เก้า ค่ะ
อ่ะนะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนที่เป็นเบอร์เบอร์ตรงพี่ขวัญนะฮะคุณผู้ชมนะฮะเวลาต่างประเทศเขาโทรมาเขาโทรเบอร์ตรงเลยนะฮะแล้วเขาจะบอกเลยว่าโทรมาจากสวีเดน
อืม ค่ะ
อังกฤษออสเตรีย
อืม
แล้วก็เยอรมันเยอรมันนี่ถูกเขาสั่งเยอะเหมือนกันเพราะว่าคนเยอรมันกิ้นอาหารอย่างพวกไส้กรอกพวกนี้มันจะกินเยอะใช่พี่เต๋าเคยไปกินร้านอาหารเยอรมันของเพื่อนเนี่ยโอ้โหอาหารเขาอร่อยมากแต่ว่า
โอ อ๋อมันมัน มันก็อ้วนอะเนาะเออค่ะ
แคลอรี่มันสูงมากเลยนะฮะ องค์กรวิชาชีพสื่อสื่อสารมวลชนนะคะออกมาแถลงการแล้วนะคะประณามเหตุการณ์ลุงพลใช้ความรุนแรง
ค่ะ
กับนักข่าวฮะ
เรียกว่าแบนได้ไหมแม่
เขาแบนอยู่แล้วเขาแบนอยู่แล้วเขาให้กินซุปไก่
เพราะว่าถ้ามันมีเรื่องอย่างนี้มันต้องโดนแบนนะเนาะ ค่ะซุปไก่
แบน
แบน ก็เนี่ยแหละค่ะให้กินไปแล้วเรียบร้อยนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยแล้วก็รวมถึงสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยนะคะเขาออกมาแถลงการเลยว่าในฐานะองค์กรวิชาชีพสื่อมวลชนเห็นว่าการกระทำของลุงพลนะคะมันไม่เหมาะสมที่ไปทำร้ายนักข่าวนะคะที่เขาก็เป็นนักข่าวที่ทำหน้าที่ด้วยความสุจริตซึ่งเขาก็ไปสัมภาษณ์ข้อเท็จจริงแต่ดันถูกทำร้าย
อืม เขายังไม่ทันเขายังไม่ทันสัมภาษณ์เลยเขายืนอยู่เฉยๆ
ไม่ได้พูดอะไรเลย
เขายืนอยู่เฉยๆ
เนี่ยแหละ
เขายืนอยู่เฉยๆก็ไปแกล้งเขาอืมชื่อน้องฟ้า
ซึ่งงงมาก น้องฟ้าโดนไปนะคะ
ททีแรกแม่นึกว่าฟ้าเป็นกระเทยที่ไหนออกเป็นผู้ชาย
ผู้ชาย คือเราพยายามดูในคลิปหลายรอบแล้วนะคุณผู้ชม แต่เราก็ไม่เห็นสาเหตุที่ว่าลุงพลจะไปทำร้ายอะไรนักข่าวคนนี้ได้เลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของสมาคมเขาออกมาขอประณามนะการกระทำของลุงพลแล้ว แล้วก็เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่นะคะที่เกี่ยวข้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
เขาเขาไปแจ้งความค่ะเพราะคดีนี้นักข่าวต้องไปแจ้งความ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นการมันมันมันผิดมันผิดมาตรามาตรามันเออมันเป็นการการคุกคามมันผิดนะฮะมันผิดเพราะว่า
คุกคาม
คือเมื่อก่อนเนี่ยมันก็มีอย่างนี้เยอะ
อืม
นะฮะสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีโซเชียลเหมือนสมัยนี้
อืมอืมใช่
สมัยก่อนมันไม่มีนะฮะมันก็เลยอย่างเงี้ยอย่างอย่างฟ้าอย่างเงี้ยพี่เต๋าเห็นกับตาเลยว่าเขายังไม่ได้ถามอะไรเลยเด็กมันไปยืน
ค่ะ อืม ใช่
ยืนฟังแล้วก็ไปแกล้งมันไม่ไม่อะไรอ่ะไม่อะไรรู้ว่าเป็นไอไม่อมรินทร์ไง
ค่ะ ใช่ใช่
ก็ไปแกล้งแล้วจะแย่งไมค์เขาแล้วไปงัดแล้วพองัดไม่ได้เด็กมันก็ต้องเอ้ยผมเป็นสื่อมวลชนผมมาทำหน้าที่เอาเขาพูดถูก
อืม อืมอืมอืม
แล้วลุงพลก็ ลมอารมณ์ขึ้นไง
ค่ะ
ไปล็อกนู่นเราไปทุบเขาไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้คุณจะไปทุบคนมั่วๆไม่ได้นะคะ
โอ้ นี่เห็นเมื่อกี้ เมื่อกี้พี่โอมเขาอัปเดตให้ฟังเนี่ยแม่ว่าลุงพลเขากำลังจะออกมาชี้แจงใช่ไหมเอามาแถลงข่าว
มันชี้ไม่ทันแล้วค่ะลุงพลค่ะเพราะว่าเขาให้ลุงพลกินซุปไก่แล้วนะคะ
ค่ะ
ยี่ห้อแบรนด์นะคะ
ค่ะ
อ่ะโป๊แตกนะคะตะเคียนลุงพลมีการเคี้ยวโชว์ด้วยนะคะลุงพลอ้างว่าเป็นตะเคียน
ค่ะ เขาไปเคี้ยวแล้วเขาก็ถุยน้ำลายให้ดู
ตะเคียนเนี่ยเขาบอกว่าอ้างว่าอ้างกับทางกรมป่าไม้จังหวัดมุกดาหารว่าลอยน้ำมาแล้วก็ไป่
ค่ะ ใช
ตัดแล้วก็มาให้ผู้คนบูชา
ใช่
ทางกรมป่าไม้เนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์เลยก่อนที่จะนั่งรถกลับไปนักข่าวอีกเซตหนึ่งเขาก็ไปถามว่าตกลงเป็นตะเคียนจริงหรือเปล่า
คือถ้าเป็นตะเคียนจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงแต่ดันไปตรวจสอบแล้วมันไม่ใช่ตะเคียนไงแม่
มันคืออะไรคะ
มันคือไม้มะค่าแต้นะคะ
ค่ะ
ลุงพลก็เลยโดนไปอีกหนึ่งคดีค่ะแม่ขานะคะเพราะว่ามีการครอบครองไม้มะค่าแต้โดยไม่ได้รับอนุญาตเพราะมันก็เป็นไม้ห่วงห้ามด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไปหลอกลวง
หลอกลวงไง อ่ะวีน มันเป็นไปสร้างศาลแล้วให้คนมาทำบงทำบุญไงมันเป็นการหลอกมันเป็นการหลอกลวงประชาชนแล้วไง
เออ มีบริจงบริจาคอ่ะ ค่ะ
ลุงพลเออเนี่ยแหละมาตายน้ำตื้นเนาะ
โอ
แยกไม่ออก้ว่าไหนตะเคียนทองไหนมาฆ่าแต้
แต่เขาบอกว่าเขาโดนผีเข้าไม่ใช่เหรอ
อะใครโดน
ลุงพลน่ะ
ก็เออโดนผีเข้า
ก็เลยไปโวยวาย
เวลาไปขึ้นศาลศาลเขาไม่ได้ฟังนะคะเรื่องผีเข้าเขาไม่เชื่อนะคะ
มันพิสูจน์ไม่ได้
มันพิสูจน์ไม่ได้นะคะ
ค่ะแม่
เออ
ลองเคี้ยวไม้บ้างไหมแม่
มาคาร่าเคยเคี้ยวไม้มาฆ่าแต้ไหมลูก
เป็นปลวกหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เป็นปลวกที่ไหนล่ะ
ทำไมแม่
พูดดีๆมาคาร่าตัวขนาดนี้เป็นปลวกไม่ได้ปลวกมันต้องตัวเล็ก
พญาปลวกไงแม่
ไม่ได้เป็นราชินีปลวกยังเป็นไม่ได้เลย
อ้าวแล้วต้องเป็นอะไรล่ะคะ
อีนี่เป็นช้าง
เอ้า
<laughs> นะฮะ
ค่ะ
อ่ะก็บอกแล้วก็ชาวบงชาวบ้านเขาก็ทัวร์ลงกันหมดเลยนะ
อืมอืมอืม
ชาวบ้านออกมาให้สัมภาษณ์เลยนะว่าเนี่ยมาสร้างความวุ่นวายให้กับชาวบ้านโดยการเอาพวกยูทูบเบอร์เข้ามา
ใช่ใช่
ในหมู่บ้านเขาแล้วก็มาถ่ายเขาเขา คือชาวบ้านเขาไม่ใช่บุคคลสาธารณะไปถ่ายเขาไม่ได้เขาไม่โอเคเขาบอกเลยพี่เต๋านั่งดูข่าวอยู่นะฮะ
อืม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 ค่ะ อ๋อ
อย่างลุงพลเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะจะถ่ายยังไงก็ถ่ายได้ยกเว้นยกเว้นลุงพลอยู่ในบ้านของตัวเองถ่ายไม่ได้แต่ถ้าเกิดลุงพลเดินในทางสาธารณะและอยู่ในที่สาธารณะถ่ายได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่ผิดใช่ไหมแม่อ
ไม่ผิดค่ะเพราะว่าตัวเองเป็นบุคคลืสาธารณะ
ม ก็ต้องทำใจนะตัวเองเป็นคนสาธารณะอืม
ทำเหมือนนายกประยุทธ์สิ นักข่าวถามถามไม่อยากสัมภาษณ์ก็เดินหนีไปเลยเข้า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 สภาไปเลย
ใช่ใช่ ค่ะ
บุคคลสาธารณะเขาสามารถสัมภาษณ์ได้
อ๋อค่ะ
เอ อนะฮะเขาบอกว่านี่เลยคุณผู้ชมนะฮะขยี้เข้าไปอีกนะฮะเมื่อพี่หนุ่มกรรชัยนะฮะเขาบอกว่าทำมิวสิกวิดีโอ
ค่ะแม่
ให้ลุงพลประกอบกับเพลงนี้นะฮะคือเขาบอกว่าอื้อหือจี๊ดสุดๆฮะ
ค่ะนี่เลยนะคะก็จะเป็นคลิปนะคะที่พี่หนุ่มเขาตั้งใจทำมาให้กับลุงพลเลยก็ต้องขอขอบคุณคลิปนี้ก่อนนะคะจากรายการโหนกระแสของทางช่องสามเนาะเป็นคลิปที่พี่หนุ่มเขาบอกว่ามันเป็นประกอบเพลง Live and Learn อยู่ที่เรียนรู้แม่คงเคยฟังอยู่แล้วนะเพลงนี้ก็เขาบอกว่ามันเป็นตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนมาถึงวันนี้ที่กลายเป็นขาลงไม่มีอีกแล้วลุงเต่างอยมีแต่ลุงทุบนักข่าวนะคะ
ค่ะ อ่า
ทางด้านของพี่หนุ่มเนี่ยเขามีการเอาไปโพสต์ลงใน ทวิตเตอร์ ส่วนตัวด้วยแล้วก็มีการเขียนข้อความเอาไว้นะคะบอกว่าลงเพื่อขอบคุณพี่บอยโกศิยพงศ์สำหรับเพลงนะครับและขออนุญาตลุงพลสำหรับภาพด้วยนะครับเห็นว่าเดี๋ยวนี้ต้องขออนุญาตก่อนอย่าทุบหลังผมนะครับผมสั่น
อืม
อ่าอันนี้พี่หนุ่มกรรชัยเขาก็มีการเอาคลิปมาให้เราดูนะคะ
นั่นแหละ ทุบใครไม่ทุบไปทุบนักข่าว แล้วดันไปทุบช่องใหญ่
สองช่องนี้
แล้วดันวิ่งไปอีกช่องหนึ่งก็นั่นก็เป็นช่อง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 ใหญ่อีกช่องหนึ่ง
โอ
พี่บอกเลยว่าเกิดยากแล้ว
้ คือเขาแจ้งเกิดมาจากสองช่องนี้ด้วยไงประเด็นนะแม่
เขาไม่รู้ไปมีปัญหาอะไรกับช่องสองช่องนี้ไง
เออเออเนาะ
แล้วก็เล็งอยู่สองช่องนี้ไง
เออเขาเลงอมรินทร์เลยอะ
อมรินทร์กับไทยรัฐไง
<laughs> แปลกเหมือนกันอ่ะ
แล้วพลเอ้ยเนี่ยแหละอืม
อืม
เขาเป็นรุ่นน้องฉันนะเธอเขาอายุเท่าไหร่เอง
เขาอายุเท่าไหร่อะแม่
สามสิบกว่าใช่ไหมเท่าไหร่นะสี่สิบหรือสามสิบนะ เออรุ่นน้อง
อ๋อรุ่นน้อง
เออรุ่นน้องพี่เต๋า
อ
รุ่นืน้องนะฮะ
มค่ะแม่
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะผลิตภัณฑ์เขาบอกขายดีมากในในยุโรปนะฮะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดพูดเองนะเพราะว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์ไลน์มาบอกน้องคิงซึ่งเป็นเซลล์ของเราเนี่ยเขาบอกว่าขายดีจริงๆเพราะว่าที่เยอรมันสวีเดนออสเตรียอังกฤษนะฮะสั่งซื้อกันเยอะมากเพราะว่ามีคนคนไทยที่อังกฤษเอาไปทานก่อนพอไปทานเสร็จมันเห็นผลเขาก็จะสั่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะฮะแล้วก็โซโซโน่เนี่ยกล่องหนึ่งเขาก็ขายสองกล่องเขาก็ขายเขาส่งหมดนะฮะพี่ขวัญส่งหมดเราไม่ใช้
ค่ะจริง ค่ะ เลิศ อืม ดีจัง ค่ะแม่
call center เพราะเขาทำกันสองคนแม่ลูกวันนี้สามกล่องพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
พิเศษมากเลยถ้าวันนี้คุณรับไปสามกล่องนะคะเขาลดให้พิเศษจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นโทรเลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า หก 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 เก้า ย้ำค่ะ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า หก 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 เก้าค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมนะฮะอ่ะเมื่อวานดิฉันลงไปเขาบอกว่ามีไม่ใช่แต่ลุงพลที่มีพฤติกรรมชอบทำลายนักข่าวมันมีพระเอกอีกสองคนที่ชอบทำลายนักข่าวด้วยดิฉันโดนมากับตัวนะฮะอ่ะเดี๋ยวฉันจะมาเฉลยช่วงหน้าว่าเป็นใครต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่นึงก่อนครับ
อู๊ปส์ ค่ะ